สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับชาวเกษตรรั้วบ้าน วันนี้ผมพาทุกท่านมา พบสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ บ้านเกษตรรั้วบ้านเองนะครับ ก็ เลยมาไลฟ์สดนะให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ ว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ผมว่านี่คืออะไร นะนี่คือน้ำตกจำลองนะครับ ที่ผม เอามานะครับ ตั้งไว้ในบ้านนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ มีพระแม่ธรณีแล้วก็มี ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ที่เป็นพญานาคพ่นน้ำอยู่นะครับนะครับ แล้วก็มีน้ำตกพระแม่ธรณีนั่งอยู่ตรงกลาง ผมพามาดูใกล้ๆนะครับ ว่าสิ่งที่ผมว่า เป็น สิ่งมหัศจรรย์คืออะไร น้ำตกสวยงามนะครับ จากดู ทางเข้าบ้าน มาดูพระแม่ธรณีนะครับเนี่ยครับพระแม่ธรณีผมจะตั้งไว้ตรงกลาง กลางบ่อน้ำนะครับ ก็มีเป็ดน้อยอยู่สองตัวนะฮะเป็ดน้อย เป็ดน้อย มีเป็ดน้อย มีพญานาคพ่นน้ำนะครับ นะครับ แทนองค์ปู่องค์ย่านะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะ มีน้ำตกนะครับ ผมจะเปิดทุกเช้านะครับ ถึงประมาณเที่ยงผมก็ปิด แล้วก็ช่วงเย็นๆก็ประมาณสักสี่โมงผมก็เปิดอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะ ที่พระแม่ธรณีนะครับ มาดู ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ของท่านเนี่ย เป็นพวงมาลานะครับ ดอกไม้กรนะครับ เนี่ยครับ เอ่อซึ่งมันผ่านมาแล้วเจ็ดวันนะเจ็ดวัน ผม วันพรุ่งนี้วันพระนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนอันใหม่ให้ท่านนะครับ แต่ผมพาทุกท่านมาดูอันเก่านะเนี่ยครับ เป็นไปได้ไงครับว่าทำไม ทำไมยังไม่เหี่ยวไม่แห้งเลย นะครับ แปลกมากเลยนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ก็คงจะว่ากันไปเนาะว่าอาจจะอยู่ใต้น้ำใกล้น้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นช่วงจะเข้าหน้าหนาวประมาณนั้นนะครับ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์เนาะแต่ว่า ช่วงหน้าหนาวใกล้น้ำอย่างนี้ครับ วันพระต่อไปก็ก็เหี่ยวนะครับสามวันก็เหี่ยวแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่เหี่ยวนะครับแปลกมาก ให้ดูใกล้ๆเลยครับ นะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่เกิดขึ้นที่บ้านของ เกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็มา ไลฟ์สดนะครับ ให้ พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะฮะ ก็เป็น หลักฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าผมเอาไว้ทางเข้าบ้านนะครับ ทางเข้าบ้านสวยงามนะครับ เป็นหลักฮวงจุ้ย อย่าลืมบอกไปนะครับว่า มี พระแม่ธรณีองค์ปู่องค์ย่าแล้ว ก็ยังมีกุมารน้อยด้วย <laughs> มีกุมารน้อย นั่งตากแดดเลย อากาศแล้วลูกเร็วกราบเร็ว กราบปู่กับย่าแล้วลูกเร็ว ป๋าไลฟ์สดอยู่ กราบก่อนเร็ว เขาอาบน้ำมาใหม่ๆนะเนี่ยดู <laughs> อาบน้ำมาใหม่ๆเลย แป้งโปะเต็มหน้าเลยได้ได้ได้เดินมาเห็นไม่ได้ได้เห็นสิริไม่ได้เลย ครับเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะนะฮะผมก็ อยากจะมา ไลฟ์สดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน มันเป็น เรื่องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลย ก็ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็อย่างที่ผมว่าไปนั่นแหละครับ อาจจะอยู่ใกล้น้ำหรือกำลังเข้าฤดูหนาว แต่มันก็แปลกว่าศีลหน้าถ้าผมวันพระวันพรุ่งนี้นะถ้าผมให้ไปแล้วเนี่ยผ่านไปสามสี่วัน มันก็เหี่ยวแห้งนะครับ นี่แปลกมาก เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยากจะให้เงินไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำนะ ผมแนะนำเลยว่า ต้องมีน้ำตกบ้างนะครับทำเป็นเล็กๆก็ได้ครับ ไม่ต้องทำเหมือนของผมก็ได้นะฮะเอาไว้ ทางเข้าบ้านนะครับ ทางเข้าบ้านเนี่ย ทางเข้าบ้านให้เอาไว้ซ้ายมือนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ก็